อ้วนแล้ว
เนอะ
ถอนถั่วครับ
เอาไปลง ใครจะสั่ง
อืม
บอกมันนี้ โพสต์ขายด้วย
ลายหมู่บ้านนะ
อืม
จริงนะ
จริง
เดี๋ยวลงให้
เออ ที่มันว่างเราก็เลยปลูกเอาไว้เนาะ นี่ จะได้ค่ากับข้าว
ดี ดีแล้ว
อืม
มีที่ปลูกดีหมด
อืม
ดินงามเนี่ย
นั่นแหละ ไอ เรา จะปลูกทุเรียนเนี่ยแต่มันยังไม่เรียบร้อยไง นี่ เนี่ยร่องมะกอนี่เนี่ย ไอ้ตรงท่อเนี่ยจะปลูกทุเรียน
อืม
อืม เอาปลูกไว้ทำปุ๋ย เดี๋ยวจะเอาไปลอง ไอ้เนี่ย เนี่ยต้นมันเนี่ย จะไปลอง ปลูก เนี่ยจะปลูกมะระ แล้วจะเอาอันเนี้ยไปลองไว้มันมันละมะระขึ้นจะขึ้นตรงนี้ไง
อืม
ลูกมันจะได้ไม่เปิดไง ที่เปิดดินไงมันจะได้ไม่ต้องล้าง เนี่ยผมเอาไปขายได้เกาะเดียวผมไปขายได้สิบ
เมียแก
ได้หกสิบหกสิบบาทโลโลละสิบห้าบาทอ่ะ
เมียแกมีเบอร์ไหมโทรศัพท์
มีมี เฮ้ยข้าจำไม่ได้สิทำไม
เดี๋ยวรอเขามาก่อนได้
เออ
เพราะว่าถ้าโพสต้องแจ้งเบอร์ไง
เหรอ
แล้วสั่งทางไหนอะ
โอ้
เออ แต่เขาสั่งทางไหนหรือสั่งทางไลน์เลย แกก็ไม่มีดูอีกแหละ
ไร ไม่มี
เมียแกก็ไม่มีแม้ไลน์หมู่บ้าน
ไม่มีหรอก
น่ะ
ก็สั่งทางแกเลย
แต่ถ้าเดี๋ยวมีใคร
เออ
นั่นก็เดี๋ยวจะบอกแหละ
เออเออ
เมียแกเบอร์เมียแกเคยมีหายไปไหนไม่รู้ เปลี่ยนโทรศัพท์ไง
เปลี่ยนใหม่
เปลี่ยนโทรเราเปลี่ยนโทรศัพท์แล้วเบอร์เมียแกหาย
อืม นี่ก็ จะซื้อ
ไม่งั้นก็
จะซื้อใหม่สักเครื่องซื้อคนละเครื่องก็ไม่มีเงินจะซื้อ
วันนั้นขายห้าร้อยน่ะขายไปเครื่องแล้ว
หาอะไร
เขมรลูกลูกน้อง ก๊อกมาเอา
โทรศัพท์
อืม
อืม
วีโว
อืม
เครื่องเก่าน่ะ
อ๋อ
จอมันแตกแต่ว่ายังดีใช้ได้
เออ อืม เลย
นักข่าวมาเต็มเลยเมื่อคืน
นะ
อืม
มากลางคืนด้วย
เออไทยตอนสุภาสวด
นะ
มาทำข่าวจะสองวันแล้วสามช่อง
เออ เออ
ช่องแปดช่องอมรินทร์ช่องวัน
เออ จับได้แล้วสิ
จับได้แล้ว มันมอบตัว
จับได้ อ๋อ
เออ กดดันมันอ่ะมันก็ต้องมอบตัว
อืม
มอบตัวแต่ว่ามีดมันโยนทิ้งแล้ว บอกตำรวจว่าหาไม่เจอ
อืม
เขาจะเอามีดมาทำแผนทำไม่ได้
อืม
มีดไม่มีมีดของกลางอ่ะ
อืม ทหารรู้กฎหมายอีกเลย
โอ้ลูกกำนันเก่าเนาะ
ฮะ
ลูกชายกำนันเก่าด้วยน่ะ
เหรอ
โอ้พ่อเป็นกำนันเก่า
อ้าว
ลูกกฎหมายทุกอย่างเลย
อืม รู้สิ
รู้ ไม่ได้มาคนเดียวมาสองคน
ไหน
มาสองคนตอนมาฆ่าน่ะ
เหรอ อ้าว สงสัยไม่ได้กลับบ้านนะมั้ง
อีกคนขับรถอีกคนหนึ่งฮะ
ฮะ สงสัยไม่ได้กลับบ้านนะมั้งท่า
มัน
ฮะ
มันทะเลาะกันอยู่รีสอร์ทที่ทุ่งขนานนู้น
อ้าวจะทำอะไรอยู่นู่นน่ะ ทำงาน
เมียมันเป็น
มี